ต้องได้ยินเสียงด้วยนะ เริ่มออกไปฉายให้
เอาแค่เข้าไปให้อากาศมันนั่นอ่ะ
เป็นไงอ่ะ สุด สุดสุด เป็นไง และเป็นอย่างนี้ทุกหัว
น้ำหายไปเป็นลิตรเป็นเมตรเห็นไหม
เมตรอ่ะ เนี่ยน้ำไม่มาเลย
ให้งี้น้ำลงไหม
ลงสิ
แม่เราดูน้ำลงเยอะป่ะ
ลงเยอะสิเดี๋ยวขึ้นไปดูสิขึ้นไปดูด้วยกัน สุดยอดเลยเนาะดูดิ ยังไม่หมดเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้ งามมาก
เป็นไง
เป็นไงวะเฮ้ยน้ำหาย ชิบหายแล้ว อย่างนี้แม่ง3 เมตรเลยน้ำหายอ่ะ
เออเนี่ย
เป็น10 เมตรเลยอ่ะ ใกล้มาแล้วเสียงเบาแล้ว
ดีไม่ดีน้ำหมดก่อนเนี่ย
หมดท่อแล้วมั้ง ใครอยู่บ้างเนี่ยไอ้สุเมธอยู่ไหม
นะ
สุเมธ
อยู่
ไปเรียกมันมาดูบ้าง ไม่ใช่นั่งอยู่ในโต๊ะ
เนี่ยพอน้ำขึ้นมาถึงเต็มท่อนะรู้เลย fitting ไหนเติมไม่รั่ว
รั่วไม่รั่ว อันนี้เรา
รั่วไม่รั่ว
ก็ยังไม่รู้ว่าอากาศมีอย่างเดียว
น้ำไม่มาเลย อ่อนแล้ว
โอ้ย แม่เจ้าเว้ยน้ำหายไปไหนโอ้ยรถเป็นกี่นาทีนี่พี่ต๊อบ ต๊อบเลย
อ่ะขันปิด
เนี่ยน้ำหายหมดแล้วเนี่ยน้ำลงไปอยู่ชั้น7แล้วมั้ง <laughs>
เข้าไปครึ่งเดียวพอ
กี่นาทีทั้งหมดดูดิที่น้ำมาเลยนั้น
ไม่มีน้ำไหล